ตอนเย็นก็มาจ่ายตลาดอีกแล้วค่ะ เรามาดูผักร้านนี้กันดีกว่าค่ะ กองละ10 บาท กองใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ
จ้าขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะมีแกงถุงด้วย ต้มแซ่บถุงละ50 บาท ลาบเป็ดถุงละ50 บาท แล้วก็จะมีขาหมูพะโล้ก็ถุงละ50 บาทอีกเหมือนกันค่ะ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ถุงละ50 บาทเอง แล้วก็มีทองม้วนค่ะ ทองม้วนใส่แก้ว แก้วละ20 บาท 3 แก้วก็50 บาทเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมรับฟัง ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ